รอบวันทันข่าวกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันชัชนกเสียงใส คุณผู้ชมคะใกล้แล้วนะคะ วันลอยกระทงค่ะ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะอะค่ะ มาติดตามที่ข่าวแรกกันค่ะ พิชัยค่ะ ประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจสัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชม เตรียมหารือแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสองค่ะนายพิชัยชุนหาวชิระค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ เปิดเผยถึงการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ สำหรับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสอง มีแนวทางที่ต้องหารือในหลักเกณฑ์ที่จะดำเนินการในระยะต่อไปค่ะ เพราะว่ารัฐบาลค่ะได้จ่ายเงินให้กลุ่มเปราะบาง สิบสี่ ล้านคนไปแล้ว ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ต้องดูค่ะว่าช่วงเวลาที่จะทำมาตรการนี้ด้วย เพราะถ้าหากเศรษฐกิจโตก็ยังไม่ต้องใช้ แต่ถ้าเศรษฐกิจยังไม่โตก็ต้องทำมาตรการนี้ ซึ่งเป็นมาตรการในระยะสั้นต่อไป ทางนี้ค่ะ เศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะ คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดเจ็ด ขณะที่ในอนาคตค่ะ คาดว่า จี ดี พี จะขยายตัวถึงร้อยละ สาม ถึง สามจุดสอง ค่ะ ส่วนอัตราเงินเฟ้อควรอยู่ที่ระดับร้อยละ สอง โดยในระยะต่อไปค่ะ ไทยจะต้องการมีการลงทุนมากขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมาไทยมีการลงทุนต่ำ เพราะว่ามีปัญหาเชิงโครงสร้างที่ทำให้ไม่เกิดการลงทุน หรือว่าลงทุนแล้วไม่สามารถแข่งขันได้ ส่วนหนี้สาธารณะค่ะ ต่อ จี ดี พี ไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบ ภายใน สี่ ปีข้างหน้า หรือว่าไม่เกิน สิบห้า ล้านล้านบาท จาก สิบสอง ล้านล้านบาทในปัจจุบัน ดังนั้นนโยบายการคลังที่รัฐจะนำมาใช้ค่ะ จะต้องสัมพันธ์กับนโยบายการเงิน ทั้งเรื่องเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ย อัตราแลกเปลี่ยน โดยจะต้องทำงานร่วมกันกับทุกฝ่ายค่ะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการ โดยสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำในอนาคตเพิ่มเติม จะต้องมีการลงทุนการขนส่ง Land Bridge Entertainment Complex การทำกองทุนโครงสร้างพื้นฐานค่ะ เพื่อปรับลดค่าโดยสารให้อยู่ในระดับต่ำ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนค่ะ ลอยกระทงปีนี้ค่ะ น้ำเต็มตลิ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่ล้นค่ะ ส่วนเจ้าพระยาค่ะ ท้ายเขื่อนเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่านายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ ในฐานะประธานศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือว่าสปช ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ติดตามสถานการณ์อากาศและความช่วยเหลือแก่ประชาชน โดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ คาดการพยากรณ์ฝนสะสมรายวัน สิบ วันล่วงหน้าค่ะ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้ค่ะ อาจมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑลค่ะ ภาคใต้ตอนบน แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรค ช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้นะคะ ปริมาณน้ำท่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหลายพื้นที่ค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศจะมีฝนตกในบางพื้นที่ในช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะ ส่วนสถานการณ์เขื่อนเจ้าพระยาล่าสุดค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ได้ปรับลดการระบายน้ำเขื่อน ได้ปรับลดการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาลงต่อเนื่อง ส่งผลดีทำให้หลายพื้นที่ท้ายเขื่อนค่ะ กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการได้เร่งสูบน้ำระบายออกจากพื้นที่ คาดว่าวันนี้จะสามารถเข้าสู่สภาวะปกติได้ค่ะใกล้จะวันลอยกระทงแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่างที่ได้บอกไปค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยรัฐบาลค่ะชวนเที่ยวสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงปีหกสิบเจ็ดค่ะนายคารมกล่าวค่ะว่ารัฐบาลโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.จัดงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะภายใต้แนวคิดมหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธา Amazing Night of Light ลอยกระทง Festival ค่ะในละมิดคลองผดุงกรุงเกษมค่ะให้เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขจากแสงสีตระการตามุ่งเน้นกิจกรรมการท่องเที่ยวที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมชวนลอยกระทงรักโลกค่ะหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงค่ะงานลอยกระทงค่ะคุณผู้ชมสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก พฤศจิกายนค่ะณคลองผดุงกรุงเกษมย่านหัวลำโพงตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มค่ะกรณีแมวนะคะถูกวางยาสลบค่ะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะผู้บริหารโทรทัศน์ช่องดังนะคะได้นำแมวดังกล่าวค่ะเข้าให้ข้อมูลกับกรมปศุสัตว์เรียบร้อยแล้วค่ะนายชัยวรันตุนาคผู้อำนวยการกองสวัสดิภาพสัตว์และก็สัตวแพทย์บริการค่ะเผยความคืบหน้ากับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น กรณีที่กองถ่ายละครโทรทัศน์ชื่อดังวางยาสลบแมวค่ะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางผู้บริหารช่องโทรทัศน์ดังกล่าวค่ะพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องได้เดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์เพื่อให้ข้อมูลค่ะซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงต่างๆเบื้องต้นค่ะทางผู้บริหารได้นำแมวตัวจริงที่ปรากฏอยู่ในละครมาให้ตรวจสอบด้วยซึ่งอยู่ระหว่างการทำ เอ ไอ โดยเก็บภาพต่างๆค่ะเพื่อนำเข้าโปรแกรมวิเคราะห์ว่าเป็นตัวเดียวกันกับในละครที่มีการวางยาสลบหรือไม่ทั้งนี้ค่ะจะต้องอาศัย footage ของจริงด้วยแต่หากไม่มีก็จะได้ผลประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะรอ footage จากกล้องที่ใช้ถ่ายจริงค่ะเพื่อให้ได้ข้อสรุปว่าเป็นแมวตัวเดียวกันหรือไม่เพื่อเป็นการคลายข้อสงสัยให้กับประชาชนเพราะทราบกันค่ะว่าทุกคนเนี่ยเป็นห่วงแมวค่ะค่ะคุณผู้ชมพบพระมรณภาพปริศนาค่ะคากุฏิวัดกลางกรุงแถมยังพบพิรุธด้วยนะคะว่าห้องเนี่ยถูกล็อกจากด้านนอกค่ะเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะรับแจ้งพบศพพระมรณภาพภายในกุฏิวัดสะบัวในเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครค่ะจึงประสานตำรวจสน.ปทุมวันเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุค่ะภายในกุฏิพระสงฆ์ชั้นที่สองพบมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบค่ะพบกุฏิเนี่ยถูกล็อกประตูจากด้านนอกตำรวจจึงเปิดประตูกุฏิเข้าไปค่ะพบร่างพระลูกวัดนอนมรณภาพปริศนาภายในกุฏิจากนั้นค่ะแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบค่ะพบร่างพระสงฆ์นอนอยู่กลางกุฏิโดยมีผ้าพันอยู่ที่บริเวณคอและก็มีหลอดอยู่ที่บริเวณปากค่ะเจ้าหน้าที่จึงเก็บหลักฐานทั้งหมดภายในกุฏิและจากการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ยังไม่ชี้ชัดว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุฆาตกรรมหรือว่าเสียชีวิตเองต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะและนี่ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นข่าวทั้งหมดของวันนี้ถ้าประเด็นไหนมีความคืบหน้าเราจะมาพูดคุยกันค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมรัฐบาลค่ะชวนเที่ยวสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงปีหกสิบเจ็ดค่ะอย่าลืมนะคะ สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคม ไม่พลาดทุกเรื่องที่ อินเทรนด์ ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน